เยธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโธจะ เอวังวาทีมหาสมโนติ ธรรมเหล่าใด มีเหตุเป็นแดนเกิด พระตถาคตเจ้า ทรงแสดงเหตุ และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะ มีปกติ สั่งสอนอย่างนี้
อานาปานสติ มหาราหุโลวาทสูตร ราหุลเอ๋ยเธอจงเจริญอานาปานสติภาวนาเถิด ราหุลเอ๋ยอานาปานสติที่บุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก พระราหุลทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอานาปานสติเป็นอย่างไรเล่าเจ้าข้าจึงชื่อว่าเจริญแล้วทำให้มากแล้วมีผลมากมีอานิสงส์มาก พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ราหุลเอ๋ยภิกษุในธรรมวินัยนี้ เมื่อไปอยู่ในป่าหรือที่โคนต้นไม้หรือในเรือนว่าง นั่งคูขาเข้าด้วยกันตั้งกายให้ตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้าแล้วมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก ขั้นตอนแห่งอานาปานสติ หนึ่ง หายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว สอง หายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น สาม ฝึกว่าเราจักรู้ทั่วซึ่งกายทั้งปวงเมื่อหายใจเข้า เราจักรู้ทั่วซึ่งกายทั้งปวงเมื่อหายใจออก สี่ ฝึกว่าเราจักทำให้กายสังขารคือความเคลื่อนไหวแห่งลมหายใจสงบเมื่อหายใจเข้า เราจักทำให้กายสังขารสงบเมื่อหายใจออก ส่วนที่สองเวทนานุปัสสนารู้ซึ้งในเวทนา ห้า ฝึกว่าเราจักรู้ซึ้งในปีติเมื่อหายใจเข้าออก หก ฝึกว่าเราจักรู้ซึ้งในสุขเมื่อหายใจเข้าออก เจ็ด ฝึกว่าเราจักรู้ซึ้งในจิตตสังขาร เวทนาและสัญญา เมื่อหายใจเข้าออก แปด ฝึกว่าเราจักทำจิตตสังขารให้สงบเมื่อหายใจเข้าออก ส่วนที่สาม จิตตานุปัสสนา รู้ซึ้งในจิต เก้า ฝึกว่าเราจักรู้ซึ้งในจิตเมื่อหายใจเข้าออก สิบ ฝึกว่าเราจักยังจิตให้แช่มชื่นเบิกบานเมื่อหายใจเข้าออก สิบเอ็ด ฝึกว่าเราจักทำจิตให้ตั้งมั่นเมื่อหายใจเข้าออก สิบสอง ฝึกว่าเราจักทำจิตให้หลุดพ้นเมื่อหายใจเข้าออก ส่วนที่สี่ ธรรมานุปัสสนา รู้ซึ้งในธรรม สิบสาม ฝึกว่าเราจักพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงเมื่อหายใจเข้าออก สิบสี่ ฝึกว่าเราจักพิจารณาเห็นความคลายกำหนัดเมื่อหายใจเข้าออก สิบห้า ฝึกว่าเราจักพิจารณาเห็นความดับเมื่อหายใจเข้าออก สิบหก ฝึกว่าเราจักพิจารณาเห็นการสละคืน ปฏินิสักคะ เมื่อหายใจเข้าออก พระผู้มีพระภาคตรัสสรุปว่า ราหุลเอ๋ยอานาปานสติที่เจริญแล้วอย่างนี้ทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก แม้ที่สุดลมหายใจเข้าออกครั้งสุดท้ายก่อนสิ้นชีวิต ก็ยังรู้ชัดดับไปด้วยความรู้ไม่ดับไปโดยไม่รู้ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสดังนี้แล้ว พระราหุโลได้มีใจยินดีชื่นชมพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้า จาก มหาราหุโลวาทสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่ สิบสาม ภาษาบาลีอักษรไทย พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ห้า